สมัยสาวๆตอนนี้โตเป็นเด็กแล้วก็ทำนองนั้น ทำนองนั้นใช่ แต่แบบพอมาถึงช่วงเนี้ยช่วงที่เป็นเด็กอะช่วงนี้อะนะ แล้วคือต้องออกไปไหนดึกๆแล้วแบบไปกินเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาคือรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าแบบใช้พลังงานเยอะมันไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนที่โตเป็นสาวแต่ก่อนที่แบบ ไปแล้วกลับมาก็ยังแบบ มี energy เก็ตปะ ยังไหวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเหนื่อยอะเหนื่อยเดินทางเหนื่อยนู่นเหนื่อยนี่คือแบบยมอะแล้วก็แบบ ขนาดกินมาเยอะแล้วนะแต่ก็รู้สึกอ่อนล้า อีกวันหนึ่งก็คือตาย <laughs> อันนี้คือช่วงที่เป็นเด็กเก็ตไหมนั่นคือช่วงที่เป็นโตเป็นสาวอะไรเงี้ย ยมจริงทุกวันนี้เลิกงานคืออยากกลับแต่บ้านก็เราเป็นเด็กกันแล้วไงมันก็จะประมาณเนี้ยแหละมันต้องนอนเยอะๆไง ตามอายุที่ลดลงอ่ะเธอ มันเป็นปกติอ่ะ จาก18ก็เหลือ17อะไรเงี้ย15อะไรเงี้ย เด็กน้อยคนนี้ปวดหลังไหมคะปวดคือไม่ใช่แค่หลังตอนนี้คือทั้งขาทั้งแขนคือแบบซ้อมเต้นไปคือแบบ วันนี้ก็หันไปหามิงมิงพี่ไม่ไหวอ่ะพี่รู้สึกว่า พี่ปวดตัวมากเลยวันเนี้ย <laughs> แล้วมิงก็ขำแล้วมิงก็เออรู้สึกเหมือนกันพี่ เรามันไม่ได้แล้วอะ <laughs> อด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 เขาเรียกว่าอดอะไรวะเขาเรียกว่า ตัดพ้อแล้วกัน กันอยู่2คน แล้วก็แบบเต้นเต้นเป็น10รอบเต้นเต้นแล้วก็ โอ้ แป๊บนะกินน้ำก่อน แล้วก็แบบ แป๊บนะพี่ขอกินน้ำแป๊บนึงอะไรแล้วก็เดินไปกินน้ำเดินไปกินน้ำแล้วก็เต้นเต้นต่อแล้วก็ ทำไมมันเหนื่อยจังเลยอ่ะทำไมวันนี้มันเหนื่อยขนาดนี้อย่างเงี้ยบ่นอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ ทำไมฉันเหนื่อยขนาดนี้วันนี้เนี่ย ไม่คือหนูยังบ่นนะแต่ตอนเต้นก็เต็มเพราะแต่ปาตอนเต้นก็ ไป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 แต่พอหยุดเท่านั้นแหละมันก็ <laughs> อย่างนั้นนะทุกคน ไปค่ะร้านนวดร้านสปาต้องเข้า ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ไหวแน่ไหมวิไม่ไหววิก็พูดกันตรงๆอ่ะเอาอะไรไหวอ่ะ เราเต้นมา5-6จะ5 ปีแล้วอะวิ <laughs> เราเต้นมาจะ5 ปีแล้ววิ ไม่ไหวแล้ววิ อาการลองโควิดปะคือหนูว่าหนูเป็นลองโควิดคือ หนูจะหูอื้อ สมมติเวลาแบบเต้นนานๆซ้อมเต้นนานๆแล้วเหมือนหายใจอ่ะ มันจะเริ่มหายใจทางปากอ่ะมันเหมือนหายใจทางจมูกไม่ถนัดแล้วสักพักหูหนูมันจะอื้อ มันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยเวลาแบบซ้อมเต้นเดี๋ยวเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลย เพลงมา energy พุ่งไม่จบจบตามเพลงต้องพูดตรงนี้เพลงมาก็คือ เพลงจบปั๊บ <laughs> ตามนั้น ไปสแกนปอดมายังเลยอ่ะ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปอันนี้เลย แต่เป็นแบบอย่างงี้มาสักพักแล้วนะตอนคอนเสิร์ตก็เป็น เหมือนกันโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะแบบช่วงก่อนที่ยังไม่ได้เป็นโควิดอ่ะก็ไม่เคยเป็นอาการนี้เลยแล้วแบบ เหมือนพอตั้งแต่นั้นมาคือร่างกายมันเปลี่ยนเลยทุกคนคือทุกอย่างมันเปลี่ยนมากแล้วมันเหนื่อยกว่าเดิม